กลุ่มหมายเลข สี่ห้าห้า ห้าห้าสี่ นะคะ เป็นกลุ่มเลขที่เด่นด้านวิชาการค่ะ เป็นคนที่มีสมาธิแน่วแน่ในการจดจ่อต่อการเรียนรู้นะคะ สามารถเรียนรู้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ ชอบศึกษาค้นคว้าหาคำตอบในหลายสิ่งหลายอย่างของชีวิต เป็นคนที่เข้าใจสัจจะความจริง มีบุคลิกที่ดีนะคะ อารมณ์นิ่งเย็นสุขุมนุ่มลึก มีความเชื่อมั่นหนักแน่นในตนเอง มีความมั่นคงในตนเองค่อนข้างสูง แต่ก็เป็นคนที่เปิดกว้างเปิดใจรับฟังเสมอนะคะ และหมายเลขนี้นะคะ ก็มีความรู้หลากหลายในมุมกว้าง เรียนรู้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม ข้อมูลในการเรียนรู้มักจะผ่านการกลั่นกรองมาอย่างดี ชอบแนะนำชอบสอนชอบให้ความรู้เป็นครูบาอาจารย์ได้ดี แต่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกคำสั่งค่ะ มี อี คิว ดีนะคะ ควบคุมอารมณ์ได้ดี มีเหตุมีผล มักจะชอบเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ เรียนรู้จากสิ่งรอบตัวรอบข้าง ช่างสังเกตนะคะ น้ำไม่เต็มแก้ว พร้อมรับความรู้ใหม่ๆเสมอ ปรับตัวเก่งนะคะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของการค่อยๆปรับตัว มีแบบแผนนะคะ มีสเต็ป หนึ่ง สอง สาม สี่ จัดลำดับความสำคัญได้ดีค่ะ เป็นคนที่มีสัญชาตญาณในการรับรู้ได้สูง ถ้าเกิดว่าศึกษาธรรมะนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง มักจะมีวิจารณญาณในการรับฟังที่ค่อนข้างสูงค่ะ สามารถตัดสินใจได้ดีนะคะ ไม่โดนตัดสินอะไร มักมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตาค่ะ มีคนเชื่อถือเชื่อใจ มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ความรับผิดชอบสูง มักเป็นที่ปรึกษาได้ดีค่ะ หมายเลขของความรู้นี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้กับทุกกลุ่มอาชีพค่ะ